พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเปรียบเหมือนบิดาผู้มอบมรดกโดยธรรม พระธรรมเปรียบเหมือนมรดกอันล้ำค่า พระสงฆ์เปรียบเหมือนบุตรผู้สืบมรดกคือพระสัทธรรมนั่นเอง คำว่าพุทธบุตรคือพระอริยะ ทั้งพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ ท่านเหล่านี้ทั้งหมดเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า อันทำนิรมิตแล้ว ส่วนคำว่าธรรมทายาทคือผู้ศึกษาปฏิบัติตามธรรม รักษาธรรม นำธรรมไปพัฒนาชีวิตจิตใจ ให้อยู่ร่วมกันโดยธรรม อาจจะมีบางท่านตั้งข้อสังเกตว่า เพราะเหตุใดพระพุทธองค์จึงเสด็จไปเยี่ยม พระเรวตะเถระน้องชายของท่านพระสารีบุตรเถระ ในการเสด็จในครั้งนั้นมีพระภิกษุสงฆ์จำนวน500รูปตามเสด็จไปด้วย เมื่อเสด็จไปถึงทางสองแพร่งที่ปากดงแห่งหนึ่ง ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า พระเจ้าข้าทางที่จะไปยังสำนักของท่านพระเรวัตนั้นมีอยู่สองทาง ทางหนึ่งเป็นทางอ้อม ระยะทางไกลถึง60 โยชน์ เป็นที่อยู่ของมนุษย์ทั้งหลาย ส่วนอีกทางหนึ่งเป็นทางตรงระยะทางประมาณ30 โยชน์ เป็นที่อยู่ของพวกอมนุษย์ ซึ่งพวกอมนุษย์หวงแหน เราจะไปทางไหนกันพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสถามว่า อานนท์ สิวลีมากับพวกเราหรือเปล่า ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า พระสีวลีมากับพวกเราด้วยพระเจ้าข้า อานนท์ถ้าสีวลีมาด้วย ก็ขอให้ไปทางตรงนี่แหละ การที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้ ก็เพื่อจะทดลองบุญบารมีของท่านพระสีวลีเถระ และการทดลองบุญบารมีของท่านพระสีวลีเถระในครั้งนี้ นับเป็นครั้งที่8และเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะทรงยกย่องท่านพระสีวลีเถระไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะในทางมีลาภ ในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุสงฆ์จำนวนมากมายที่สำเร็จอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ แต่มีพระอรหันต์เพียง80องค์เท่านั้นที่ได้รับการคัดเลือกเป็นพระมหาสาวก ซึ่งเรียกว่าพระอสีติมหาสาวกหมายถึงพระสาวกผู้ใหญ่80องค์ และการที่พระอรหันต์องค์หนึ่งจะได้รับคัดเลือกเป็นพระอสีติมหาสาวกไม่ใช่จะเป็นกันง่ายๆ ต้องมีคุณลักษณะพิเศษกว่าพระภิกษุหรือพระสาวกทั่วไป ต้องมีคุณลักษณะที่สำคัญ2ประการคือ 1. คุณลักษณะเฉพาะตน ได้แก่ความเป็นผู้บำเพ็ญบารมีมามากการได้บรรลุอภิญญาและความเป็นผู้มีเถระธรรม 2. คุณลักษณะที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เป็นผลจากความสามารถเฉพาะตัวของพระอสีติมหาสาวก จนเกิดเป็นผลงานที่มีผลต่อความเจริญมั่นคงของพระศาสนา และหากพิจารณาให้ลึกซึ้งลงไปยิ่งกว่านั้น พระอสีติมหาสาวกมีอยู่ด้วยกัน80รูปก็จริงแต่การได้รับยกย่องในตำแหน่งเอตทัคคะจากพระพุทธเจ้าซึ่งเอตทัคคะนั้นมีทั้งหมด47อย่าง แต่เมื่อพิจารณาให้ลึกลงไปอีก ในเอตทัคคะทั้งหมด47อย่างนั้น เมื่อนับจำนวนบุคคลจะนับได้เพียง41ท่านเท่านั้น เพราะมีบางท่านได้รับการยกย่องเป็นผู้เลิศหลายทาง โดยเฉพาะท่านพระอานนทเถระได้รับเอตทัคคะถึง5อย่าง คำว่าเอตทัคคะคือบุคคลที่ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้เลิศ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปในทางตรงซึ่งธุรกันดาร แต่มีพระสีวลีตามเสด็จมาด้วย เหล่าเทพยดาในป่าคิดว่า เวลานี้พระสีวลีพระผู้เป็นเจ้าของเรากำลังมา พวกเราจะกระทำสักการะแด่พระสีวลีเถระผู้เป็นเจ้าของพวกเรา ดังนี้จึงชวนกันสร้างที่พักสำหรับพระภิกษุสงฆ์ให้ห่างกันแห่งละ1 โยชน์ และที่พักที่กล่าวนี้สำเร็จด้วยเทวานุภาพนั้นเพียงพอแก่ภิกษุสงฆ์ทุกรูปที่ตามเสด็จ เหล่าผู้เป็นเทพยดาผู้เป็นสัมมาทิฏฐิเหล่านั้นลุกขึ้นแต่เช้าพากันถือเอาอาหารซึ่งมีข้าวต้มทิพย์เป็นต้นเที่ยวหาตรวจดูว่าพระสีวลีเถระนั่งอยู่ที่ไหนหนอ เมื่อพบพระสีวลีเถระท่านจึงบอกให้เทพยดาเหล่านั้นนำอาหารทั้งหลายที่นำมาให้ท่านนั้น ไปถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ด้วยอาการอย่างนี้พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ที่ตามเสด็จทั้งหมด สามารถเสด็จผ่านเส้นทางกันดารถึง30 โยชน์ โดยมีทั้งที่พัก และภัตตาหารไปตลอดเส้นทาง ความจริงในการเสด็จมาของพระพุทธองค์ในครั้งนี้ ในพระภิกษุสงฆ์จำนวน500รูป มีพระอรหันต์ตามเสด็จมาด้วย การเดินทางผ่านเส้นทางธุรกันดารนี้ ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับพระอรหันต์และข้อสังเกตประการหนึ่ง ว่าเหตุใดพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นถึงพระศาสดา ทำไมจึงต้องเหน็ดเหนื่อยพระวรกาย เสด็จไปเยี่ยมพระเรวตะเถระ ทั้งนี้ก็เพราะความรักความเมตตาที่พระพุทธองค์ทรงมีต่อลูกๆนั่นเอง การให้การรับรองยกย่องเชิดชูท่านพระสีวลี ก็เพื่อให้ท่านพระสีวลีเถระเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าในด้านการมีลาภ สามารถเกื้อกูลพระภิกษุสงฆ์ได้ แม้จะเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัว แต่ก็เป็นไปเพื่อส่วนรวม พระอสีติมหาสาวกได้ใช้ความสามารถเหล่านี้ช่วยรับภารกิจแทนพระพุทธองค์ในการส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา นอกจากนี้แล้วในการเสด็จในครั้งนี้ ยังทรงรับรองท่านพระเรวตเถระซึ่งมีอายุเพียง7 ขวบ อยู่อย่างสันโดษในป่าตะเคียนตามลำพัง ว่าสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เพื่อให้เป็นที่รู้จักแก่พุทธบริษัททั้งหลาย และในการเสด็จครั้งนี้ ท่านที่รู้สึกซาบซึ้งและปลื้มปิติที่สุด ก็คงเป็นท่านพระสารีบุตร ซึ่งเป็นพี่ชายของท่านเรวตะ และหากสังเกตดูให้ดีผู้คนในสมัยพุทธกาล มีความฉลาดมากเวลาพบพระพุทธองค์ มักจะกล่าวในตอนท้ายว่า ขอพระผู้มีพระภาค จงทรงจำหม่อมฉันว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต ถ้อยคำที่กล่าวเหล่านี้ไม่ใช่เป็นการพูดกันเล่นๆ หรือเป็นการกล่าวตามธรรมเนียม แต่หมายความอย่างนั้นจริงๆ เพราะทุกท่านรู้ดีว่าพระพุทธองค์จะทรงจดจำ ลูกๆของพระองค์ทุกคน และเสด็จมาโปรดในกาลอันควร เมื่อพระบรมศาสดาพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์บริวารเหล่านั้นเสด็จมาใกล้จะถึง ท่านพระเรวตะ ซึ่งท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้อภิญญาหก สามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้มีหูทิพตาทิพย์ เมื่อร่วงรู้ว่าพระบรมศาสดากำลังเสด็จมาสู่สำนักของตน พระเรวตะแสดงฤทธิ์เนรมิตป่าให้กลายเป็นพระคันธกุฎี สำหรับพระผู้มีพระภาค และเนรมิตสถานที่จงกรมพร้อมด้วยสถานที่พักกลางคืนและกลางวันเพื่อความสะดวกและผาสุกแก่ภิกษุทั้งหลาย ที่ตามเสด็จมาด้วยอย่างละ500แห่ง แล้วออกไปถวายการต้อนรับนำเสด็จเข้าสู่พระคันธกุฎี จะเห็นได้เลยว่าการแสดงฤทธิ์ของท่านเรวตะนั้นไม่ธรรมดา ทั้งที่ท่านเพิ่งสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ไม่นาน การเนรมิตป่าทั้งป่า ให้กลายเป็นที่พักของภิกษุทั้งหลาย กว่า500แห่ง ทั้งยังสามารถเนรมิตพระคันธกุฎี สำหรับพระผู้มีพระภาคเจ้าอีกด้วย พระพุทธองค์ประทับอยู่ณที่นั้นพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เป็นเวลา1 เดือน ในขณะที่พระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์พักที่ป่าไม้ตะเคียนนั้น มีพระชลาสองรูปร่วมคณะอยู่ด้วย ท่านทั้งสองนั่งสนทนากันว่า
พระเรวตะทำการก่อสร้างอารามยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้จะมีเวลาบำเพ็ญสมณธรรมได้อย่างไร แม้แต่พระเชตวันกับพระเวรุวันก็ยังสู้อารามนี้ไม่ได้ พระผู้มีพระภาคคงจะเห็นแก่หน้าว่าเป็นน้องชายของพระสารีบุตร อัครสาวกจึงเสด็จมาเยี่ยม
เอาเข้าแล้วไงนินทาพระอรหันต์ พระผู้มีพระภาคทรงทราบวาระจิตของพระชลาทั้งสองรูปนั้น ทรงดำริว่า ถ้าอยู่นานก็จะเป็นการรบกวนพระเรวตะ เพราะปกติพระภิกษุผู้อยู่ป่าย่อมต้องการความสงบ ดังนั้นพระองค์จึงเสด็จกลับ พร้อมกันนั้นได้ทรงอธิษฐานให้พระหลวงตาทั้งสองรูปนั้นลืมของใช้ส่วนตัวไว้ เมื่อตามเสด็จออกมาพ้นเขตอารามแล้ว พระพุทธองค์จึงคลายฤทธิ์อธิษฐาน พระภิกษุชลาทั้งสองรูปพอนึกขึ้นได้ว่าลืมของไว้จึงพากันรีบกลับไป แต่ทว่าคราวนี้สภาพหนทางและกุฏิที่พักทั้งหลาย หายไปทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงสภาพเป็นป่าไปหมด พบของของตนเองแขวนอยู่ที่ต้นตะเคียนบ้างอยู่ที่บนตอตะเคียนบ้าง สร้างความประหลาดใจแก่หลวงตาทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้ที่พระเรวตะเถระอยู่ในป่าไม้ตะเคียนเป็นเวลานาน ท่านจึงได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้อยู่ป่า หรือเรียกท่านว่าพระเรวตะคทิลวนิยเถระ ตามที่ท่านอยู่ในป่าไม้ตะเคียนเป็นเวลานานนั่นเอง สมเด็จพระสังฆราชท่านกล่าวไว้ว่า พระเมตตากรุณาของพระพุทธองค์นั้นเป็นความรู้สึกลึกซึ้งจริงพระหฤทัย ไม่มีอะไรอื่นอาจลบล้างให้เบาบางได้ ความเหนื่อยยากลำบากตรากตรำพระวรกาย แม้มากมายหนักหนาก็ไม่ทำให้ทรงเปลี่ยนพระหฤทัยกลับคืนสู่ความพรั่งพร้อมที่รออยู่ ทรงมุ่งมั่นแสวงหาทางช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ โดยมิทรงพ่ายแพ้ให้แก่อำนาจเย้ายวนใดๆทั้งสิ้น พระมหากรุณาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิก ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ